โอ้ย เห็นไหมเนี่ย เอ้ย ได้ไหมเนี่ย โอเค โอ้ เดี๋ยวเราเอาอันเล็กๆไป อันนี้เราอยู่ในป่านะคะ นี่ บู้ เยอะมากแถวนี้ ตัดอย่างนี้เลย โอ้ย เสียดาย โดนฝนค่ะทุกคน เลือกเอา บ่นี่ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือมีดตัด มันก็ไม่ง่ายอย่างนี้แหละ ใช้ตั้งก็ไม่แฉะขนาดนี้ สกปรก สกปรก โอ้ย เลือกเอา พอได้ไหม พอได้อยู่มั้ง ไปหาเอาแบบสวยๆก่อน อมน้ำพี่น้อง อันนี้ได้ พอได้อยู่ โอ้ย กล้องหลุด นี่บนเขานะเนี่ย โชคดี โชคดี มาเจอเห็ดไก่ โดยบังเอิญ เฮ้ย กระเด็น กระเด็นกระดอนเลย โอ้ เอาไป ไม่คิดว่าจะมีเห็ดไก่บนเขาเยอะขนาดนี้ ครั้งแรกที่เจอ โว้ ดีใจ ปกติเห็ดไก่มันเก็บในเมือง ในป่าในเมืองค่ะ บนเขาไม่ค่อยเจอ เนี่ย เราอยู่บนเขาอะ ก็ต้องเก็บไปอะ เพราะเราไม่ได้กลับมาอีกอะ เอาไปทำเชื้อก็ได้ถ้าไม่ได้กิน เสียดาย เสียดาย โอ้ย ทุกคน ดูความสวยงาม โอ้โห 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 ดูเธอ ว้าว เก็บไปทำเชื้อค่ะ เก็บไปทำเชื้อเห็ด เห็ดบนเขา เอานะเนี่ย เอาไปทำเชื้อ ดู ใหญ่มาก เสียดาย เอาอยู่นะ นี่ได้อยู่ เก็บไปให้เพื่อนก่อน คุยกันแล้ว คุยกันแล้ว ว่าฝนจะไม่ทำละเห็ดอันเนี้ย เก็บไปจะใส่ช่องแช่แข็งไว้ เพราะว่าไปเจอกันที่ทำงานก็จะให้เขา แล้วก็ให้เขาเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เขา เราจะไม่ลวกไม่ทำอะไรแล้วเหนื่อย รอบที่แล้วเก็บมาก็ลวกทำอะไรเสร็จก็แบ่งเพื่อนหมดเลย เราเอาแค่ดอกเดียว ผึ้งหวานดอกใหญ่ๆ ดอกเดียว อบกิน ที่เหลือคือฝนยกให้เพื่อนหมดเลย ตรงนี้มันไอ้นี่ได้นะคะ มันตั้งได้ ตรงไหนตั้งกล้องได้ก็ตั้ง แล้วนี่ไง นี่ไง หนอนนะ เยี่ยว ไม่เอา นี่ไม่เอา เพราะว่าเราให้เพื่อน เขากลัวแน่นอน แต่เราคุยกันละ เนี่ยเห็นไหม มันมีแต่หนอนกิน มันใกล้หมดฤดูมันแล้วอะ ไม่เอา เอาแค่หัว เออ แมลง นี่ไง ป่าเห็ด ป่าเห็ด นี่ค่ะ ลงไปข้างล่าง ถ้าแนมข้างบนเนี่ยค่ะ สูงนะ ก็จะลงไปเรื่อยๆ แล้วแต่ แต่ต้องหาที่ลงก่อน ถ้าเจอเห็ดก็ต้องหาที่ลง ถ้าไม่เจอก็ไม่ลง มองจากข้างบนนี่แหละ เนี่ย สูงเด้อ โอเค ได้อันเนี้ย เนี่ย กลัวเพื่อนกลัว <laughs> เรามาตาม จริงๆ เรามาตามล่าหาเห็ดผึ้งหวานนะทุกคน ว้า อันนี้มันเก็บให้เพื่อนค่ะ มีรอยหนอน เห็นไหม เอาออก ฝนไม่ได้กินเองค่ะ เอาไปให้เพื่อน เพราะยังไงฝรั่งเขากลัวแน่นอน เห็นปะล่ะ เราตัดแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงกลับบ้าน ใส่ถุงซิปล็อก โยนเข้าไอ้ช่องแช่แข็งเลยค่ะ เสร็จแล้ววันจันทร์ไปทำงานเอาไปให้เพื่อน เขาอยากทำอะไรเรื่องของเขา ไม่เอา มองลงไปอ่ะทุกคน ไม่รู้เห็ดผึ้งหวานหรือเปล่า โอ้ย ถ้าเสี่ยงลงไป ถ้าไม่ใช่จะทำไงเนี่ย ถ้าปีนลงไปเนี่ย เนี่ยค่ะ บ่รู้ว่าทุกคนเบิ่งในกล้องเนี่ย รู้หรือเปล่านะว่ามันชัน เนี่ย เดี๋ยวให้ลงก็ลงฝั่งนี้ โอเค ไม่รู้ใช่หรือเปล่า อะ ลงไปก่อน เสี่ยง เดี๋ยวปีนก่อน ใช่หรือเปล่าเนี่ย เธอหลอกให้ฉันลงมาหรือเปล่า คุณหลอกดาวใช่ไหม คุณหลอกดาว <laughs> คุณหลอกดาวปีนลงมา โอ้ สิว คือขี้ตั๋วเก๋อ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอ้ย ไอเราก็นึกว่าใช่ โกหก โกหก <laughs> โกหก คนไม่ใช่ เราต้องปีนขึ้นไป โอเค ป่าเห็ดผึ้งขาลายเยอะๆ นะ ฝนจะไปแวะอยู่นะ แต่ฝนจะไม่ทำคลิป เพราะว่าคุยกับเพื่อนแล้วว่า ฝนจะไปเดินเก็บแค่ดอกมัน เพราะว่าขาเขาชอบมีหนอน มันเสียเวลามานั่งดู ก็เลยไม่ทำคลิปดีกว่า เย้ เจออีกดอก อันนี้ป่าใหม่นะทุกคน ผมมาสำรวจป่าใหม่นะ น่าจะได้มั้งอันเนี้ย นี่เขาสิเป็นสีนี่ ถ้าเขาตัดถ้าเบิ่ง แต่อันนี้ได้อยู่ ทุกคนเห็นข้างล่างไหมคะ นู่น You can be here, Daddy. Look at this one.
Oh.
<laughs> Wow. <laughs> แค่จะเห็นโอ้ Look.
Yeah. Wow.
มันใหญ่มาก
You're gonna keep that?
I'm gonna cut. I'm gonna see what happened. See what happened. โอ้โหแต่ขาเขาสวยนะ Never mind.
Okay.
Bye.
Okay, bye.
Thank you. I just wanna be นะไหนเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยมีรอยหนอนเขาแบบเนี้ยจริงถ้าฝนน่ะเอาค่ะ แต่เพื่อนน่ะ เขากลัว เขาย่านค่ะฝรั่งเพราะว่าเขาเอาไปให้เขาสำหรับฝนน่ะไม่มีปัญหาดอกประมาณนี้ แต่เพื่อนน่ะไม่ได้ค่ะ แล้วดี เนี่ย ฝนจะไปเก็บแค่แบบเนี้ยค่ะ จะไปเก็บให้เพื่อนแค่ดึงเอาแค่ดอกอย่างเงี้ยค่ะ จะไปให้เพื่อนแบบเนี้ย แต่ว่าจะไม่ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เล่าสู่ฟัง เพราะว่าวันนี้มีเวลาน้อยมาก เนี่ยเห็นไหม มันใกล้หมดฤดู มันจะวางไข่เร็วมากอ๋อนี่ค่ะทุกคน ดูหนอน ถ้าเขาดอกใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เป็นเหตุผลที่ฝนไม่เก็บนะ เนี่ยค่ะ น่ากลัวมาก แล้วกว่าจะทำแป๊บเดียวเขากินดำมิดเลยแหละ เดี๋ยวให้ดูดอกนี้นะคะทุกคน สวยเนาะ สวยมาก ยังอ่อนๆอยู่เลยนี่ ดูภายนอกค่ะ สวยมาก แต่พอผ่า ทะเด้ นี่ค่ะ นี่ ผ่าออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย รอบนี้ฝนก็เลยบอกเพื่อน อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะคะ บอกเพื่อนฝนจะเก็บแค่ดอก อย่างเงี้ยไป พอปลอดภัย ให้เพื่อนฝรั่ง เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ โอเคนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อันนี้สวยจัง ในป่านี่แบบเหม็นเน่าเห็ดมากเลย นี่ ดิดหน้าผากฉัน ดิดหน้าผากฉัน โอเค ดูเน่า ว้า เหม็นมาก เต็มเลย อู้ เนี่ยค่ะ